ราดลงไปเลยฉ่ำๆ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คน พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับอีสานพาแซ่บ มื้อนี้สิพามากินต้มพะโล้หัวหมูค่ะพี่น้อง มาเป็นหัวจังซี่เลยค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ พี่น้อง อันนี้ก็สิน้ำพะโล้เฮาค่ะ น้ำพะโล้ ตั้งใส่ดีพี่น้อง ราดลงไปเลยฉ่ำๆ ก็สิมีน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยค่ะ พี่น้องค่ะ บ่ได้หั่นค่ะพี่น้อง ยกมาแบบนี้เลย แบบเปื่อยมากพี่น้องค่ะ แบบละลายเลยค่ะพี่น้อง แบบเป็นต้มเมื่อวานนี่ตั้ง 2 ชั่วโมงมาอุ่นอีกพี่น้องค่ะ ไข่พะโล้ ไข่พี่น้อง มีน้ำจิ้มซีฟู้ดพร้อม แบบต้มแบบเปื่อยๆ เลยพี่น้อง ชิ้นนี้นี่ครึ่งหัวพุ้นเด้พี่น้อง บ่หั่น เอามากินแบบนี้ ช่วงนี้เป็นอาการเบื่ออาหารพี่น้อง ลงคลิปแหน่ บ่ลงคลิปแหน่ บ่ลงก็บ่ได้ คิดฮอดพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนค่ะ เป็นอาการบ่ค่อยหิวข้าว นี่เอ็นเพิ่น